มาติดตามการนับถอยหลังการเลือกตั้งอบจ.กันบ้างนะคะนายกอบจ.นะคะก็จะมีขึ้นในวันที่
ค่ะ
20 ธันวาคมนี้ส่วนสถานการณ์ล่าสุดนะคะความเคลื่อนไหวล่าสุดคุณผู้ชมวันนี้ทางคุณช่อนางสาวพรรณิการ์ วานิชนะคะ เป็นทางด้านของคณะก้าวหน้าแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ลงพื้นที่นะคะไปช่วยผู้สมัครนายกอบจ.นะคะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
ช่วงเช้านะคะคุณผู้ชมคะนางสาวพรรณิการ์ วานิชนะคะแล้วก็คณะของทีมก้าวหน้านะคะก็มีการลงหาเสียงนะคะเพื่อช่วยผู้สมัครนายกอบจ.ภูเก็ตหมายเลข 3 ค่ะนายสรวุฒิปาริมาพันธ์แล้วก็ผู้สมัครสอบจ.ภูเก็ตในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะที่บริเวณตลาดสาธารณะ2เทศบาลนครภูเก็ตนะคะหรือว่าที่เรียกกันว่าตลาดเกสรขออภัยนะคะตลาดเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องมีการยกเลิกไปนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้เปลี่ยนแผนเดินทางนะคะลงพื้นที่ที่ตลาดสดกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตแทนค่ะ ซึ่งขณะที่ลงพื้นที่ที่ตลาดสดกระทู้นะคะช่วงแรกนางสาวพรรณิการ์ก็ได้มีการพบปะพูดคุยเรื่องของนโยบายแล้วก็ขอให้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนายกอบจ.แล้วก็สมาชิกในวันที่
ค่ะ
20 ธันวาคมนี้นะคะจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยค่ะซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมีผู้เข้ามาขอถ่ายรูปเป็นระยะระยะแต่ผ่านไปไม่นานค่ะคุณผู้ชมคะก็มีประชาชนกลุ่มที่เห็นต่างนะคะประมาณ 10 คนเดินทางมาที่ตลาดพร้อมกับมีการตะโกนด้วยถ้อยคำต่างๆนะคะเช่นว่าหนักแผ่นดิน
อืม
และออกจากภูเก็ตไปหรือตกลงแล้วจะเอาประชาธิปไตยหรือคอมมิวนิสต์ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นได้ยินเสียงในคลิปนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กระทู้แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้ร่วมสังเกตการณ์ด้วยแล้วก็ช่วยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะกระทั่งเมื่อกลุ่มเห็นต่างขยับเข้ามาใกล้ทีมงานของคณะก้าวหน้า แล้วก็คุณช่อเองนะคะรวมถึงทีมงานก็ได้รีบออกจากตลาดก่อนที่จะขึ้นรถออกไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้เดินทางไปหาเสียงต่อที่ตลาดสุขสำราญนะคะตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ ซึ่งเมื่อไปถึงตลาดสุขสำราญแล้วนะคะก็มีพ่อค้าแม่ค้าประชาชนบางส่วนค่ะให้การต้อนรับมีการขอถ่ายภาพกับทางคุณช่อด้วยนะคะแต่ว่าไม่นานค่ะก็มีกลุ่มเห็นต่างประมาณ 5 คนเข้ามายังตลาดแล้วก็มีการตะโกนด้วยถ้อยคำนะคะที่บอกว่าบอกให้ออกไปจากบ้านผมแล้วก็มีการเปิดเพลงหนักแผ่นดินก่อนที่คณะจะรีบเดินทางออกไปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมคะมีรายงานว่าหลังจากที่ลงพื้นที่แล้วนะคะนางสาวพรรณิการ์ก็จะมีการพูดคุยหารือถึงนโยบายต่างๆกับทีมงานคณะก้าวหน้าภูเก็ตเพิ่มเติมไม่มีการเปิดเผยสถานที่แต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะมากันที่จังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างคุณผู้ชมคะ ก็จะมีการเลือกตั้งนะคะคุณผู้ชมกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมกันทั้งประเทศในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ทำให้ผู้สมัครนะคะมีเวลาเดินสาย ออกหาเสียงได้เพียงแค่ 9 วันเท่านั้น และเมื่อถึงเวลา
ค่ะ
18 นาฬิกาของวันที่ 19 ธันวาคมผู้สมัครทุกคนจะต้องหยุดหาเสียงทันทีส่วนที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งจะต้องไม่มีป้ายหาเสียงของผู้สมัครโดยเด็ดขาดค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ผู้สมัครทุกทีมต่างลงพื้นที่ขอคะแนนเสียงกันอย่างเข้มข้นนะคะโดยเฉพาะผู้สมัครนายกอบจ.ที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยกว่าหลายเท่าตัวเพราะว่าต้องเดินทางไปช่วยลูกทีมขอคะแนนเสียงในทุกพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีและที่สำคัญค่ะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะต้องบอกว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากถึง
อืม ค่ะ
19,473 ตารางกิโลเมตรเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ
ค่ะ
3 ของประเทศนะคะรองจากจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดกาญจนบุรีต้องบอกว่าเป็นป่าไม้แล้วก็ภูเขาสูงนะคะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมการหาเสียงในยุคปัจจุบันไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากเหมือนในอดีตแล้วเพราะยุคนี้คือยุคดิจิทัลแห่งโลกออนไลน์โดยเฉพาะการหาเสียงผ่านเพจ
อืม ค่ะ
Facebook นะคะที่เข้าถึงได้อย่างง่ายดายซึ่งผู้สมัครทุกคนค่ะต้องใช้วิธีนี้และที่กำลังสร้างความฮือฮาทางโลกออนไลน์อยู่นะคะเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ป้ายแดงแห่งวงการการเมืองระดับท้องถิ่นของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะคือผู้สมัครนายกอบจ.เบอร์ 3 นางสาวสาวิกาประเสริฐผลหรือสาทีม Next กาญจนบุรีนะคะแล้วก็ผู้สมัครนายกอบจ.แบบอิสระพันตำรวจโทกิตติพิษจันสมบูรณ์ทีมการก้าวใหม่เบอร์ 3 เนี่ยค่ะก็ผู้สมัครนายกอบจ.ทั้งสองท่านนะคะได้ใช้โซเชียลนี่แหละให้เกิดประโยชน์ด้วยการทำสปอตวิดีโออธิบายขยายความนโยบายที่เคยหาเสียงเอาไว้ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะว่าคลิปวิดีโอในการประชาสัมพันธ์การหาเสียงเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะ
ก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะสมัยก่อนเองเราก็จะเห็นเหมือนป้ายไวนิลที่ติดตามข้างทางแล้วก็ชูนโยบายต่างๆใช่ไหมคะตอนนี้โลกออนไลน์เข้ามามีบทบาทคอนเทนต์เปลี่ยนคอนเทนต์วิดีโอนำเสนอบทบาทใหม่ๆของผู้สมัครเองก็ได้เห็นนโยบายผ่านโซเชียลแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะช่องทางในการสื่อสารกับประชาชนก็มีหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นการเรียกว่าตอบสนองความต้องการของประชาชนในทุกกลุ่มกลุ่มไหนอย่างกลุ่มที่ชอบติดตามทางโลกออนไลน์ก็ได้รับชมนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะผ่านอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็เป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวแล้วก็เห็นบอกว่าได้รับความสนใจด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าคนใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเยอะมากๆนะคะในประเทศไทย
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ